迷わずに今夢中だらけの世界を。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็มาเจอกับเจ๊เอง Channel กันอีกแล้วนะคะแก กับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เกมเดิมของเรานั่นเองคือ Errant Hunter's Soul ค่ะ วันนี้นะคะเจ๊จะพาไปดูของเล่นใหม่ค่ะแกค่ะ ก็เพิ่งได้รับข้อมูลมานั่นเองแกว่ามันจะมีของเล่นชิ้นหนึ่งค่ะที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถนำอาวุธแล้วก็พวกชุดเกราะที่เราไม่ใช้แล้วนำไปย่อยเป็นวัตถุดิบคืนกลับมาได้นั่นเองแกเลิศมากเลยอ่ะโอ้ยต้องอ้างอิงนิดนึงนะคะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลดีๆจากลูกกิวของเจ๊นั่นเองค่ะแกทุกวันนี้ลูกกิวเจ๊คือมีความรู้ทางด้านเกมค่อนข้างจะเยอะเยอะจนเลยหัวกิวไปแล้วนะคะแกอีกหน่อยก็คงจะยกช่องให้ลูกกิวเนาะ <laughs> ไม่ใช่ นะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะแก อาวุธชุดเกราะที่เราไม่ใช้เนี่ยแก รู้หรือเปล่าว่านางสามารถนำมาย่อยเพื่อเป็นวัตถุดิบที่เราไปหากันตากตามหากันลงไปเป็น5รอบ10รอบเนี่ยเอากลับคืนมาได้ด้วยแก หาอะไรนะหนูขายทิ้งหมดแล้วหรอหาอะไรนะหนูเปลี่ยนใจหนูหาของใหม่ทำไปแล้วหรออ้อยต้อยต่อยเราจะขอไว้อะไรให้กับบุคคลกลุ่มนี้ประมาณ3วินาทีนะคะ มา เข้าเรื่องกันสักทีหนึ่งเดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูนะคะสิ่งที่ทำให้เราสามารถย่อยของได้เนี่ยมันอยู่ที่เมืองซิลเวอร์ฟอนเองใครว่าเมืองซิลเวอร์ฟอร์ไม่สำคัญเจ๊จะหัวเราะดังๆ3ทีนะคะแก เมืองซิลเวอร์ฟอร์เนี่ยนางมีอะไรมากกว่าที่เราคิดไว้นั่นเองแกนางจะมีสิ่งปลูกสร้างชนิดหนึ่งค่ะที่จะทำหน้าที่ในการย่อยของที่เราไม่ใช้แล้วนั่นเองค่ะได้ทั้งอาวุธและชุดเกราะนั่นเองเดี๋ยวเจ๊พาไปดูนะคะ ไปดูกันเลย อาคารปลูกสร้างนะคะมันจะมีชื่อว่าสถาบันนั่นเองค่ะแกพาไปดูก่อน นี่เลยลักษณะคล้ายๆกับโรงเรียนเวทมนต์เวอร์เป็นแนวแบบแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะสำหรับอาคารนี้เนี่ยนางจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อเรามีค่าความรุ่งเรืองของเมืองประมาณ300นะถ้าจำไม่ผิดนะเจ๊ก็ไม่ได้จดไว้ด้วยสิแต่จำได้ว่ามันประมาณ300นะคะวิธีการที่เราจะอัพค่ารุ่งเรืองได้ถึง300เนี่ยก็โดยทำการอัปเกรดนะคะสร้างของที่สามารถสร้างได้ในเมืองนะคะสร้างได้ทุกอย่างเลยนะคะแกสร้างอาคารทุกหลังนะคะสร้างให้หมดนะคะแกเท่าที่เราจะสร้างได้และอัปเกรดทุกอย่างให้เป็นเลเวล2เหมือนที่เจ๊บอกไปในคลิป Silver Fall นะคะหัดไปดูกันบ้างทำให้เราก็ไม่ดูถึงเวลาก็มาวุ่นวือเดี๋ยวจะโดน เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำ quest ที่ได้อีสร้อยนั่นนะแกเขาเรียกว่าสร้อยอะไรนะสร้อยกษัตริย์เดี๋ยวเจ๊เปิดให้ดูนะคะสร้อยราชินี ก็เป็น quest ที่ได้สร้อยเนี้ยนะนางก็จะให้ค่าความรุ่งเรืองมาด้วยนะคะก็คือทำ quest นี้นะแล้วก็อัปเกรดสิ่งปลูกสร้างนะคะในเมืองซิลเวอร์ฟอร์นะคะให้เป็นเลเวล2นะคะหรือเลเวล3บ้างบางอาคารนะคะแกมันก็จะสามารถเพิ่มค่ารุ่งเรืองของเราเนี่ยให้ถึงขีดที่เราจะสามารถทำการสร้างสถาบันแห่งนี้ได้ไม่งงใช่ไหมเรามาดูอาคารตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะเมื่อเรามีอาคารตัวนี้ปุ๊บเนี่ยกดเข้าไปดูเลยว่านางทำอะไรได้บ้างนางชื่อสถาบัน นะจะสังเกตว่านางมีฟังก์ชันสลายอุปกรณ์แล้วก็การสลายวิญญาณนักล่าด้วยแก เลิศมากอ่ะเราไปดูสลายอุปกรณ์กันนะคะ สิ่งที่จะสลายได้อย่างที่บอกเลยคือชุดเกราะและอาวุธนะคะแต่มีเงื่อนไขว่าชุดเกราะและอาวุธที่จะทำการสลายได้เนี่ยต้องมีเลเวล 60 ขึ้นไปเท่านั้นนะแกเลเวลต่ำกว่านี้ย่อยไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปพูดคุยกันถึงเลเวลนะคะเรามาดูเงื่อนไขกันนะคะแกเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะอ่านแบบ Google Translate นะคะเนื่องจากนางอธิบายเงื่อนไขในการย่อยเนี่ยเป็นแบบ Google มากนะคะอุปกรณ์ที่มีระดับสูงกว่า 60 ถึงจะสามารถดำเนินการสลายได้และต้องถอดวิญญาณนักล่าออกก่อนนะแล้วก็หินเลือดที่ฝังไว้ก่อนนะคะที่จะสลายตัวมิฉะนั้นจะไม่สามารถดำเนินการสลายตัวได้ แล้วก็เมื่อทำการสลายแล้วเนี่ยจะคำนวณการสร้างอุปกรณ์นะอุปกรณ์ป้องกันตามระดับการสร้างครั้งแรกอาวุธที่สร้างขึ้นตามระดับอุปกรณ์ระดับอาวุธระดับ 50 นะคะแก ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอาจจะประมาณว่านางจะย่อยของคืนให้ตั้งแต่ของที่เราสร้างอาวุธ 50 ขึ้นมาจนถึง 60 หรือเปล่านะ แล้วก็วัสดุที่สิ้นเปลืองในการพัฒนาเสริมแกร่งไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินขอบตัดรอยของการใช้หลุมและคืนกลับตามทางใดทางหนึ่งของอัตรางงมากค่ะแล้วก็วัสดุทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดยักษ์จะคำนวณโดยจุดแปลงนะคะเป็นคริสตัลวัสดุทุกรอบตาม 60% สำหรับคืนกลับงงไหมก็แปลคร่าวๆนี่ทำไมต้องมานั่งแปลไทยเป็นไทยอีกก็ไม่รู้นะคะนางแปลงงมากนะก็จะได้คืนประมาณ 60% หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะน่าจะได้ประมาณ 60% นะคะได้คืนแต่ก็ถือว่าเยอะนะแก 60% นะ ของที่เราใช้อะมันค่อนข้างจะเยอะมากและอีก 60% ของของที่เราใช้ทั้งหมดอะเจ๊ว่ามันเยอะมากอ่ะต่อค่ะ สามารถใช้เป็นจุดวัสดุสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวใดก็ได้ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันวัสดุที่หายากวัตถุดิบของส่วนประกอบและแร่ธาตุก็จะคืนกลับโดยตรงตามอัตรา 50% นะคะอ่ะ ฟังแล้วก็วิเคราะห์เอานะคะแล้วก็เศษเนี่ยจะขึ้นทศนิยมเป็นจำนวนเต็ม เหรียญเงินที่สิ้นเปลืองไปในกระบวนการอัปเกรดและเสริมแกร่งจะได้รับคืนกลับมาในอัตรา 35% ก็ยังดีและเปลวไฟที่ไม่มีวันดับกับขอบตัดรอบของการใช้หลุมที่สิ้นเปลืองอันนี้คือไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะในการเสริมแกร่งทั้งหมดจะถูกส่งคืนให้เต็มจำนวนนะคะสินค้าที่ส่งคืนทั้งหมดนะจะไม่สามารถทำการค้าขายได้จบนะ ใครคิดจะย่อยมาขายอดนะคะ ปกติพวกวัตถุดิบมันก็ขายไม่ได้อยู่แล้วปะแต่รู้สึกว่าพวกแร่หินอะไรอย่างเงี้ยมันจะขายได้ใช่ไหมปกติแต่ไม่รู้ว่าเราย่อยมาแล้วเราจะน่าจะขายไม่ได้อีกนะไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ในกระบวนการสลายตัวนะคะจะต้องสิ้นเปลืองเหรียญทองและจำนวนการสิ้นเปลืองจะขึ้นอยู่กับระดับอุปกรณ์อ๋อ และระดับการเสริมแกร่งนะคะหมายความว่านะเราต้องมีการจ่ายเงินเป็นเหรียญทองเพื่อย่อยเหรอ แพงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะอ่ะกติกานะคะ เงื่อนไขที่นางอธิบายก็มีเท่านี้นะ ลองไปแปลไทยเป็นไทยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือใครถนัดภาษาอังกฤษก็ลองปรับเป็นอังกฤษแล้วก็ดูแม่งเลยนะคะ คือน่าจะแปลได้ตรงตัวมากกว่าเนาะเรามาดูกันเจ๊จะทดลองด้วยการย่อยดาบเลเวล 60 ของเจ๊นะคะ ไม่ใช่ดาบ 64 ตัวนี้จะเป็นดาบเลเวล 65 ที่เจ๊ทำมา แต่เจ๊ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันไม่สวยนะคะอ่ะพอเรากดปุ๊บเนี่ย เราสังเกตที่ด้านมุมขวาล่างทุกคนจะเห็นว่ามันจะบอกว่าเราย่อยแล้วเนี่ย เราจะได้อะไรกลับคืนบ้างแกเลิศมากดูสิหูอันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือน tesseract เลย นี่ดูซิคริสตัลวัสดุทั่วไปตัวนี้มันจะเป็นเหมือนคริสตัลที่เอาไว้สำหรับเพิ่ม point ที่เวลาเราไว้สำหรับสร้างของอ่ะ มันจะให้เราหาแบบต้องหาชิ้นส่วนของ monster ตัวนี้จำนวน 600 point 1,200 point นึกออกปะคือตัวนี้มันจะเป็นองค์ประกอบของพวกนั้นแหละนะคะ ได้คืนมาทั้งหมด 1,427 point อ้อเยอะมากนะ 1,400 เลยนะแกได้พวกแร่อะพวกแร่ที่ได้คืนมาจะไม่สามารถค้าขายได้เห็นไหมอ่ะ อันนี้เป็นข้อเสียนะคะแก แต่ก็ได้มาค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากดูสิหูเยอะอะนี่แกดูยังไม่หมดยังไม่หมด ผงเผิงได้กลับคืนมาหมดเลยค่ะ ดีมากดูสิ หิน obsidian ก็ได้คืนน่ะ โอ้ยได้คืนหมดเลยอุ้ยแกดูเลิศมาก แต่ว่านางจะไม่ได้พวกอุปกรณ์ประเภทที่เป็นพวกจิตของ monster อะไรอย่างเงี้ย พวกจิตพวกของหายากอะเราจะไม่ค่อยได้คืนนะ เราจะได้คืนแต่ของพวกพื้นฐานนะคะ เฮ้ยแกมันได้นี่ด้วย ลูกบาศก์พลังผิดปกติก็ได้คืนแก คริสตัลพลังอู้ได้คืนต้อง20กว่าอันแน่ คือเลิศมาก สารสกัดก็ได้คืน ได้เงินคืนอีก 30,000 37,000เอ้ยเลิศนะ ดีกว่าเอาไปขายอ่ะ ถ้าไปขาย NPC ได้ประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณพันปะเออ ประมาณชิ้นละ1,000เหรียญเงินเองอ่ะ คือแบบชั่วช้ามากอ่ะ คือการย่อยคือโอเคมาก เราช้าอยู่ใหญ่เราจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะ อ่ะ กดการสลอยป๊อปเฮ้ยแกใช้ทองในการย่อย 1,600นะ มันขึ้นอยู่กับอย่างที่มันอธิบายคือขึ้นอยู่กับเลเวลของอาวุธนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของเจ๊เสียทองไป 1,600เพื่อแลกกับของทั้งหมดนี้ ถือว่าคุ้มนะ เพราะของบางอย่างมันหาซื้อไม่ได้ไงแก หรือว่าถ้าเราจะไปลงเนี่ย เราก็ต้องไปจุดเทียนใช่ไหมแก ซึ่งเทียนเนี่ย ค่าเทียนที่เราจุดเทียนไปไหว้เนี่ยก็600ทองแล้วแก ดีอ่ะอ่ะย่อยเลยอ้าวความจุกระเป๋าไม่พอ แกจะต้องเคลียร์ความจุกระเป๋าก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊ไปเคลียร์ความจุกระเป๋าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาใหม่ตัดภาพแป๊บนึง มาแล้วค่ะ เจ๊ไปเพิ่มกระเป๋ามาอีก2ช่องแล้วนะแกตะเกียเนี้ยเจ๊จะบอกว่าเจ๊มีกระเป๋าข้างล่างเหลืออยู่แถวหนึ่งนะแก แต่มันบอกว่ามันไม่พอว่ะ เจ๊ก็เลยไปเพิ่มอีกแถวหนึ่งไม่รู้จะพอหรือเปล่านะอ่ะเรามาลองดูกัน สิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมในการย่อยคือพื้นที่กระเป๋านะคะ ลืมคิดไปซะสนิทเลยอ่ะสลายอุปกรณ์ พร้อมหรือยัง เอาใหม่ เอาใหม่ว้ายย่อยแล้วนะ1 2 3อ่ะย่อยค่ะ ปึ๊บ ย่อยความจุกระเป๋าไม่พออีกแล้วว่าเพสัปดาห์ฉันต้องใช้กระเป๋ากี่ช่องอะแกมันเยอะมากอะเอาใหม่อีกรอบนึงนะคะ5 4 3 2แวบก่อน ค่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะหลังจากที่ไป survey เคลียร์กระเป๋ามาตอนนี้เจ๊อัพกระเป๋าเป็น3ช่องแล้วนะคะซึ่งเหนื่อยมากนะคะแกเดี๋ยวเจ๊ให้ดูเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เรามีพื้นที่เก็บทั้งหมด3แถวแล้วนะคะแกถ้าไม่ได้เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะแก สลายอุปกรณ์เอาใหม่นะคะโอ้ยขอตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอะเอาแล้วนะ1 2ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้ปึ๊บ ไม่พออีกแล้ว ไม่ทำได้ไหมอะ ต้องใช้กระเป๋ากี่ช่องอะ ค่ะเย็นแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็ถึงเวลายามเย็นนะคะเจ๊ไปวุ่นวายกับกระเป๋ามาสันนิษฐานว่าเจ๊คงจะไปขยายกระเป๋าผิดช่องนะคะแกเดี๋ยวดูใหม่ ตอนแรกเนี่ยเจ๊เข้าใจว่าคลังวัตถุดิบส่วนประกอบเนี่ยมันน่าจะเต็มนะคะแกแต่เจ๊ลืมดูว่าคลังเก็บสะสมก็เต็มเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับพวกเก็บหินแร่เจ๊ก็เลยไปเพิ่มมาอีกนะคะแกอ่ะ โอ๊ย สรุปคือเสียหายหลายแสนอยู่นะเนี่ย อ่ะค่ะเราจะเริ่มทำการสลายแล้วนะคะแกไม่ตื่นเต้นแล้วนะแกนะอ่ะกดแล้วนะ5 4 3 2ได้เถอะไม่ได้ปิดคลิปนะคะ ได้แล้วแทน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 หุยได้เยอะมากอะก็คือได้ของทั้งหมดนี้เลยแหละแก ได้เยอะนะ เยอะมากดูยังไม่หมดเลยอะแก อู้รับทรัพย์มากอะ แต่ก็คุ้มนะคุ้มเวอร์แต่ว่าเตรียมช่องกระเป๋าให้มันดีๆเท่านั้นเองแก อ่ะ ทีนี้เราจะมาถึงอีกข้อหนึ่งที่เราสงสัยกันนะคะว่าต้องมีคำถามแน่นอนว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเรามีของที่ไม่ใช้แต่บังเอิญว่าของที่เราไม่ใช้เนี่ยนะคะแกมันเลเวลต่ำกว่านั่นคือเลเวล50ใช่ไหมแกถามว่าหนูจะอัพขึ้นไปเป็นเลเวล60แล้วย่อยเอาของคืนได้ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเจ๊ไปกดดูนะคะว่าเลเวล50แล้วย่อยอัพของขึ้นเป็น60แล้วก็เอาไปย่อยเนี่ยมันจะได้ของที่มันคุ้มไหมหรือว่าเราจะได้ของที่เฉพาะที่เราอัพจาก50ขึ้น60เฉยๆนะคะแกอ่ะ ตัวนี้เนี่ยตอนนี้เจ๊ไปทำการอัปเกรดอุปกรณ์มานะคะ นั่นก็คือตัวหมวกตัวนี้นะคะแกอัพจาก50เป็น60นะคะแก ก็จะใช้วัสดุดังนี้นะคะแกปีศาจกระดูกเทา160คิตันสายฟ้า3นะคะลูกบาศก์ผิดปกติ1เขาแมมมอสไซ2นะคะเกาะเท้าแมมมอสไซ6ทะเลสีฟ้านะคะ12นะเมืองเหล็กไททันนะแล้วก็ตะกแตน215นะคะ อ่ะเขาแมวน้ำแข็ง3นะคะแล้วก็เขี้ยวหมาน้ำแข็ง7นะ อ่ะเรามาดูกันว่าทั้งหมดเนี้ยมันจะได้คุ้มไหมนะคะเมื่อเราทำการกดสลายนะคะแก เรามาดูทางด้านอุปกรณ์กันบ้างนะคะ เมืองเหล็กไททันเนี่ยเสียไป15นะคะได้คืนมา8เนาะ อ่ะหินทะเลสีฟ้านะคะ เสียไปทั้งหมด12นะคะแก ได้กลับมา11นะ มีอะไรอีกอะที่เราต้องได้อะแกคริสตัลสายฟ้านะเสียไป3ก็ได้กลับมา3เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ได้40ก็ได้กลับมาเหมือนเดิมนะ คริสตัลผิดปกตินะคะ อันนี้คริสตัลผิดปกติเนี่ยตอนแรกเราไม่เสียใช่ไหมแกตอนนี้เราได้กลับคืนมาด้วยนะคะก็ดีเนาะ สารสกัด สารสกัดสายฟ้าได้คืนมาด้วยนะคะ แล้วก็ได้อุปกรณ์มานิดหน่อยนะคะแก ก็ได้ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเดิมนิดนึงนะแต่ก็ได้ของบางอย่างที่มันเป็นพวกคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยกลับมาด้วยนะคะของ50คุ้มไม่คุ้มก็ลองพิจารณากันดูนะแกเนาะแต่ก็ดีกว่าเราไปขาย NPC 1,000ป่ะไม่รู้เหมือนกันก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีของ60แล้วเนี่ยนะแล้วก็ที่ไม่ใช้แล้วหรือกำลังจะเปลี่ยนสายนะคะแกเจแนะนำค่ะให้เอามาทำการย่อยคืนตรงนี้นะคะแกเพื่อที่เราจะเอาของเนี่ยไปอัพชุดที่เป็นอีกสายหนึ่งที่เราต้องการได้อย่างใครเล่นสายตีใกล้จะเปลี่ยนเป็นสายตีไกลอย่างเงี้ยแกตรงนี้ก็เลิศอยู่นะคะแกอ๋อเลิศไปอีกนะ มืดพอดีเลยอีหอยมัวแต่แบบว่าวุ่นวือกับการขยายช่องกระเป๋าของตัวเองอยู่นะคะแกขา มาอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะดูกันนั่นก็คือว่าถ้าเราทำการย่อยของที่มีการเสริมแกร่งรอยศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วโอ้เราจะได้พวกมีดตัดขอบอะไรอย่างเงี้ยคืนหรือเปล่าวะอ่ะเจ๊จะลองดูแต่เจ๊จะไม่ย่อยนะแกเดี๋ยวแหกอ่ะ เดี๋ยวเจ๊ขอถอดดาบของเจ๊ก่อนนะดาบของเจ๊เนี่ยทำการเสริมแกร่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแก เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อันนี้คือของที่จะได้คืนนะแก รู้สึกว่าเราจะไม่ได้มีดตัดขอบคืนด้วยได้มีดคืนด้วย นี่ได้มีดคืนด้วยเฮ้ยเปลี่ยนอาวุธได้แก ได้ตามังกรคืนด้วยป่ะตาเผด็จการเฮ้ยได้คืนได้คืน เฮ้ยเลิศอยู่อันนี้เจ๊ใช้มีดไปประมาณ แต่ได้คืนไม่เต็มร้อยอ่ะพอเจ๊ใช้ประมาณ1 2 3 4ใช้ประมาณ4เล่มได้คืนมา3เล่ม ก็ถือว่าได้คืนอ่ะก็ดีอยู่ได้อุปกรณ์มาด้วยนะคะในการเสริมรอยนะคะ ก็ได้คืนแกเอ้ยรอดมากแกอ่ะทีนี้เรามาดูหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือการสลายวิญญาณนักล่า การสลายวิญญาณนักล่าเนี่ยก็คือการย่อยโซนนั่นเองแกอ่ะการย่อยโซนเนี่ยจะสามารถย่อยได้เฉพาะนักล่าวิญญาณกายพันธุ์นะคะย่อยได้ประเภทกายพันธุ์เท่านั้นนะแกเมื่อเราย่อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้หินคริสตัลข้างบนมาเห็นไหมแกที่เป็นเลข30อ่ะหินตัวนั้นน่ะสามารถเอาไปแลกของได้นะแกที่ NPC Hat นะแกอ่ะก็จะมีของให้แลกนะสามารถย่อยเป็นคริสตัลได้นั่นเองแก เลิศไปอีกนะคะ ละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำการย่อยของนั่นเองค่ะแกใครไม่ได้สร้างเมืองซิลเวอร์ฟลอร์เนี่ยขอหัวเราะดังๆนะคะ <laughs> เลยค่ะแกขาสร้างวนไปเลยค่ะโอ้ ก็ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งทริคดีๆในการเล่นนั่นเองนะแกนะอ๋อ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะแกใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะเป็นกำลังใจให้เจเองด้วยนะคะแกอ๋อแล้วก็คนที่ติดตามเจเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเจมีการลงคลิปช่วงใหม่ของรายการของเรานั่นเองค่ะแกนั่นคือช่วง Play or Not นะคะยังไงเจก็ขอฝากช่วงใหม่ของช่องเราไว้ด้วยนะคะแกช่วยกันทำมาหากินนะแกรักยายชอบยายนะคะอุดหนุนขนมยายด้วยนะคะแกไม่มีตังค์ไปซื้อชุดแฟชั่นแล้วค่ะช่วงนี้ร้อนเงินมากนะคะแกค่ะก็ฝากไว้อีกช่วงหนึ่งของช่องแล้วกันเนาะสำหรับคลิปหน้าเจ๊จะมีอะไรเด็ดๆแซ่บๆดวงๆมาฝากกันอีกนะคะก็อย่าลืมติดตามกันนะคะแกสำหรับวันนี้ไซโยนาระค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายหัวเราะกับคนที่เอาอุปกรณ์ไปขายไปแล้วนะคะอีกรอบหนึ่ง
Look into my eyes, can't you see they're open wide? Would I lie to you, baby? Would I lie to you? Don't you know it's true?